แบบปึ้ม หูอื้อเลยลูกน้องก็รู้ว่าเสร็จแล้วหัวหน้า หัวหน้ากูเสร็จแล้ว อยู่กลางระเบิดเลย แล้วมันก็เห็นข้างหน้า ไอ้นั่นลอยมาสองศพ
รายการ โอ๊ค วี ไอ พี ขอเป็นสะพานบุญเรียนเชิญ เอฟ ซี ผู้ใจบุญทุกท่านนะครับร่วมบริจาคสมทบทุนค่าอาหารกลางวันให้กับน้องๆโรงเรียนวัดฉวากจังหวัดสุพรรณบุรีและร่วมบริจาคเงินบูรณะห้องน้ำโรงอาหารและอาคารเรียนที่ธนาคารกรุงไทยบัญชีที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และขอกราบเรียนเชิญ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับร่วมทำบุญสร้างโบสถ์ที่วัดสถิตชลทานหรือวัดไร่จังหวัดปัตตานีนะครับตอนนี้ก็ได้สร้างดำเนินการไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับยังรับโอนรับบริจาคอยู่นะครับขอกราบขอบพระคุณและขอร่วมอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเฮงๆไม่เจ็บไม่จนตลอดปีครับผม
สวัสดีครับผม โอ๊ค วี ไอ พี ครับนี่ผมก็มีสิ่งดีๆมานำเสนอ เอฟ ซี ที่ชมรายการนะครับผมอยู่กับครีมแต่งผมดำเมลินครีมแต่งผมดำตัวนี้ต้องบอกกันว่าไม่ใช่น้ำยาย้อมผมและก็ไม่มีสารเคมีที่เกี่ยวกับน้ำยาย้อมผมนะครับวิธีใช้นะครับสระผมให้สะอาดนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงอื่นใดนะครับเนื่องจากครีมเมลินนั้นมีส่วนผสมของสารบำรุงสุขภาพเส้นผมเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากท่านเป่าผมหรือเช็ดผมให้แห้งแล้วก็ป้ายครีมเมลินจำนวนเล็กน้อยแล้วก็ใช้หวีหรือแปรงเส้นผมให้ทั่วหลังจากนั้นก็ทิ้งไว้ให้แห้งแล้วก็หวีจะทรงได้ตามต้องการนะครับเส้นผมจะอยู่เป็นธรรมชาติไม่ต้องล้างออกเพื่อนๆสนใจสั่งซื้อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นี้นะครับผมเป็นตัวแทนจำหน่าย กล่องละสามร้อยเก้าสิบบาทรวมค่าจัดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถแอดไลน์มาสั่งได้เลยนะครับ หลังจากภารกิจนะฮะยึดกมยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบไปจนถึงสี่สิบกว่า แล้วก็ไล่กลับไปกลับมา
ตีปากซองได้
อ่าท่านก็ยังใช้คำว่ารอดชีวิต
พอเอ่อพอปลายปีหนึ่งสี่
รอดชีวิตกลับมาได้ ครับ
ก็โดนมาตีคืนที่ปากซอง
ฮะ
ถอยล่นนะ ลงมาถึงกมยี่สิบเอ็ดเริ่มต้นใหม่
ครับ
ปีหนึ่งห้าก็เริ่มตอนนั้นเราก็ได้เพิ่มมาอีกสองกองพัน ก็คือพันดีซี ยี่สิบเอ็ด สองหนึ่ง กับ บี ซี หกสองเจ็ด ก็จะมีหกสองเจ็ดมีผู้พันทวาย นะผู้พันอะไรเนี่ยนะ ก็จะมี เพื่อนผมก็ไป บี ซี หกสองเจ็ด ไอ้กันก็ให้ข่าวมาว่าจะมีรถถังมัน เข้าตี
ครับ
มา เราก็ต้องไปซุ่ม ผบ.ตอนนั้นพี่วันชัยเรืองตระกูลผบชกคนใหม่ เดี๋ยวจะมี พี่วิเชียรสุขปัง นะ หัวหน้ายุทธนินเป็นหัวหน้ายกเป็นเส ก็ หัวหน้าเกรียงไกรเป็นสอสาม นะที่เราไปช่วยชีวิตเมื่อปีหนึ่งสี่
ครับ
พอมาปีหนึ่งห้าก็ ท่านก็ยังอยู่ต่อ วันนั้น ข่าวมาว่า มันจะรถถังจะบุกแล้วมาเปิดเสียงได้ยินเลย เพราะว่าชกสั่งเฮ้ยปูเสนเพราะเราก็ใกล้จบภารกิจปูเสน ซุ่ม ท่านก็มาเองเลย ไปซุ่มรถถัง เอาชุด น้องแหละไป ครับ แล้วท่านก็ให้เหล้ามาขวดหนึ่ง
ยี่ห้ออะไร
แบ็ค
เงาแล้ว
โอ้โห แม่ เจอในสนามเจอแบล็คนี่ขอให้บอกครับ
กำลังใจเต็มเปี่ยม
เอ อก็ บอกลุงน้องเฮ้ย แผนที่นะ ต่อไปแม่โขง จากนี่ถ้าแตก ไปแม่โขงอย่างเดียวไม่ต้องกลับมาที่ฐานเพราะถ้าเราซุ่มไม่อยู่เนี่ยฐานก็แตก ก็ แจกเหล้ากินคนละเป๊กสองเป๊ก เดี๋ยวสองทุ่มออก เดือนมืดเราก็ดูเดือนเดือนมืด สองทุ่มออก เงียบ นะ ค่อยๆขุดฝังตัว พราง ต่างคนต่างอยู่กัน สัญญาณเสียงเท่านั้น มันเข้ามาก็ เอ็ม เจ็ดสิบสอง เขาก็บอก เว้นเราไม่ต้องถือ เขาก็บอก แผนที่ ต่อกับแม่โขงอย่างเดียว ไม่ให้เข้าฐาน ยิงเสร็จแล้วไปเลย เพราะเข้าฐานก็แต่ว่าถ้ามันรอดไปเนี่ยเราก็เข้าฐานไม่ได้ เพราะวาดภาพอย่างนั้น แล้วมันมามันก็ต้องข้างๆก็เพียบอ่ะ
ครับ
เพราะนั้นไม่ต้องสนใจชีวิตใครชีวิตมันละ โอนอย่างเดียว นะเอาตัวรอดให้ได้ ไม่ต้องมารวมพล นะทุกคนเอาตัวรอดจำไว้นะแล้วไม่ต้องห่วงหัวหน้า เราก็จะมีไอ้เสือ
ครับ
จูงข้างติดตัวกับมันแบกตัวใหญ่แบกวิทยุ สองคนพอ นอกนั้นก็ให้ตัวใครตัวมันไว้ผู้หมู่ด้วยปืนกล แล้วก็คอหกสิบไป พอยิงเสร็จก็ถล่มด้วยคอเลย แล้วก็โตนเลยอย่ายิงอย่าให้มันสวน ห้ามยิงปืนเล็ก ใช้ เอ็ม เจ็ดสิบสอง อย่างเดียว คนละกระบอก ก็วางแผนอย่างดีไป โชคดี คืนนี้มีแต่เสียง
ครับ
เปิดเข้ามาตัวจริงไม่มี <laughs> รอดไปอีกวันนึงรุ่งเช้ารายงานนายมันไม่มีอะไรเลยแม่งเปิดลำโพงอยู่บนเขา
เออ
เสียงดินก็ไม่กระเทือนเพราะเราเราถังมาดินเริ่มกระเทือน
ครับ
โดนมันหลอกซะแล้ว
ครับ
แล้วเองเป็นไงล่ะเลือดเต็มตัวเลยครับ ทาก
อ๋อท่ากัด
นอนมันก็ทาก
โอ้ยเขาไม่ได้โง่เลยนะเขามีหลอกเราด้วยนะ
ก็ เออ
โอ้ยถือว่าประมาทไม่ได้นะกลยุทธ์ของของสงครามต้องต้องรู้เขารู้เรา
ก็ใช่เพราะนั้นเนี่ย นั่นก็คือยุทธวิธีมัน
ครับ
นะเพื่อให้เราเนี่ยไม่ได้พัก
ครับ
ใช่ไหม
ให้เราหลอนทั้งคืนอ่ะตื่นตัว
เอ อมันก็หลอนน่ะนะเช้ามันก็ล่อลูกยาวมาใส่ฐาน
ครับ
ข้างบนพอรู้ว่าเอ้าตี ก็ตีกมยี่สิบเอ็ดไปตีกมยี่สิบห้า
ครับ
ตอนนี้เราก็สบายแล้วดิ จบภารกิจละ พอพฤษภา เฮ้ยเสมอยู่ต่อ มาเป็น รองผอร้อยบก คุมสารวัตรจับไอ้พวกเมาขึ้นแนว อ่าปีสองภารกิจเราหลัก ก็เพื่อนเรา ร้อยตรีไพโรจน์ดวงนภา ก็บรรจุมาเป็นหัวหน้าสารวัตร นะผอหมวดสารวัตรเราเป็นรองผอร้อย แต่เรารู้จักหมดคนบนแนวอ่ะไหนมันเจอเราอ่อย ครับครับหัวหน้ามันก็ยอมมาจับไปมึงไปนอนคุกตั้งคืน เมามากละเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็ขึ้นไป ก็จะเป็นอย่างนั้น ตอนนั้นพอ พฤษภา มิถุนากรกฎาข้างหน้าก็ตีไปเรื่อย ปืนใหญ่ก็เปลี่ยนเป็นกองร้อยใหม่ หกสามห้า เอ ก็มาแทน นะก็มี เอ่อ ตอนนั้นก็ร้อยเอกชัยศึกเกตทัศน์ ก็ไปช่วยเขา นะจัดสารวัตรไปแล้วก็คอยดูคนเมาลงมา ปีหลังนี่ก็ ก็เข้าตีไปเรื่อย จนวันหนึ่ง ที่ กม น่าจะประมาณนั้นนะสามสิบกว่าสี่สิบ พี่วิเชียรสุขปัง หัวหน้ายุทธนินหัวหน้าท่านเป็นเส เสชกผาสุก ก็ไปเป็นผบส่วนหน้า ท่านก็ถูกล้อม แล้วก็โดนโอเวอร์รัน ส่วนหนึ่งก็ถอน ก็เหลือเพียงสามฐาน ฐานผู้พันเอ้ยเหลือเพียง เบิร์มผู้พัน เบิร์มผู้ร้อยกับเบิร์มชอกพกสามเบิร์ม นอกนั้นถอน บกจกก็สั่งให้ท่านถอนตัวได้ ท่านบอก ไม่ ไม่ถอน เดี๋ยวรอพรุ่งนี้ เราติดตามสถานการณ์อยู่ ก็เรียนนาย ตอนนั้นพลเอก วันชัยเรืองตระกูลนะหัวหน้าสอนท่าน เป็นผู้บัญชาสูงสุดที่นั่น ท่านก็เรียกเราไปคุย เอ้ยเสร็จ เอาไง บอกไม่ยากอะครับเข้าไปไปช่วยพี่เขา เอางั้นเหรอครับ เออเชื่อ อ่ะจัดการ จัดกำลังแล้วก็ให้กำลังสองร้อยทหารราบมาสองร้อยหนึ่ง เราก็ไป เราค่อยๆคืบไปท่านถูกล้อมอยู่ก็คืบพอมันรู้ว่าเราเข้าเราก็ตี ยิง นำยิงนำจนท่าน เข้าไปถึงตัวท่านได้ ท่านบอกเฮ้ย เสร็จ ใคร ให้มา ครับหัวหน้าสอน ถึงบ้าเปล่าวะ แล้วอ้าวแล้วพี่อ่ะจะให้ถอนพี่มันไม่ถอนพวกพี่ไม่ถอนผมก็ต้องมาเลย เออพี่ก็โสแล้วโอ้โหใจเด็ดนะฐานช่างนะ
ครับ
พี่โสแล้ว ก็กะไม่มีอะไร มีอะไรก็เอ็งดูนี่ท่านก็ชี้ ให้ดู ปลายเอาไปจี
ครับ
ทะลุเบิร์มเข้ามาไม่ระเบิด
อืม
ไอ้นั่นก็เป็นบทเรียนให้เรารู้ว่า ไอ้ อาร์ พี จี เนี่ยถ้ามันเจอของ ของนิ่มอ่ะ
ฮะ
มันก็ไม่แตกนะ
ครับ
เออมันก็เป็นบทเรียนแล้วเรามาใช้ที่ขอบคอ เอาบทเรียนนั้นมาใช้เราก็จำเฮ้ยไว้ไว้เสน มึงรู้ว่า พระพี่ดีเว้ยคุยเลย
เออ
นะเห็นไหมมันไม่ระเบิดถ้าระเบิดก็คือตายทั้งเบิร์ม
ครับ
เนี่ยบอกพี่เนี่ยสุดยอด และเองบ้าเปล่าเองมาตีเนี่ยฮะ พี่ เรียบร้อยผมตีให้ละ ก็สถาปนา ที่เรานำหลังไปก็เข้าไป ขับใต้ข้าศึกก็ซัดกันนัวโอ้วะ วันนั้น สุดท้าย เราขึ้นเนิน มันอยู่เนิน ฝั่งตรงข้าม เนินเดียวกันแหละ
ครับ
ขึ้นไปเราก็จะเคลียร์พื้นที่ จะเอ๋โผล่หน้าไอ้ที่ผายแก้ว มันก็คว้าง คว้างลูกยาวมาเลยไอ้ตากกระเบือ
ครับ
คว้างโครมแล้วก็ ด้วยความที่มัน มันฝึกมาจนชินอะ
ครับ
ระเบิดมันจะรู้เลยว่าจะใช้เมื่อไหร่ ดึงระเบิดมันถอดสลัก หนึ่งมันหนึ่งหนึ่งมันสองคว้างกลับ นะดีดปั๊บหนึ่งมันหนึ่งหนึ่งมันสองคว้างกลับของมันตบมา กลิ่นก็รู้ โชคดีมองเจอหลุมพอดี
ครับ
นี่คนจะรอดอะนะ โดดลงหลุมปุ๊บ อะ มันก็เบิ่มพร้อมกัน
ครับ
แล้วปั๊ม หูอื้อเลยลูกน้องก็รู้ว่าเสร็จแล้วหัวหน้า หัวหน้ากูเสร็จแล้ว อยู่กลางระเบิดเลย แล้วมันก็เห็นข้างหน้า ไอ้นั่นลอยมาสองศพ แบบพอ ควันจาง เราก็โผล่หัวขึ้นมา มันก็ถามอ้าวหัวหน้ามันอยู่ มันก็เหมือนในหนังอะนะ
เออ คนมันจะรอดอ่ะ
เออคนมันจะรอดอ่ะเอ้าหัวหน้าอยู่อ่ะเออเนี่ยกูเจอหลุมพอดี
คนจะรอดอ่ะเออ ครับ
ผมแล้วหัวหน้าไปแล้ว
เออ แต่ไอ้ลูกที่ท่านเฟี้ยงไปอ่ะโดนพวกมันสองศพ
อืม โดนอ่าเพราะเรานับหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสอง
ครับ
เราถูกฝึกมาอย่างนั้นแล้วเราก็ฝึกลูกน้องให้ระเบิดมึงอย่ารีบขว้าง
ครับ ครับ
เอ็งดีดกระเดื่องก่อนหนึ่งวันหนึ่งหนึ่งวันสองเพราะมันจะระเบิดที่หนึ่งพันสามหนึ่งพันสี่
ครับ
นะก็คือสี่วิ หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองคือสองวิ
ครับ
เอ็งดีดต้องก่อนแล้วขว้างเนี่ยขว้างไปสุด นะเอ็งรอด เนี่ยเราก็ฝึกงี้แล้วเราตัวเราเองก็ฝึกตัวเราเอง
ครับ
แล้วผ่านมาหนึ่งปีมันก็ใช้วิธีเนี้ยเวลาขว้างระเบิด
ไอตอนที่ท่านโผล่มาจากหลุมหูดับไหมตอนนั้นอ่ะวิ่งไหมหูวิ่งไหม
ฮะโอ้โห แล้วสะเก็ดมันก็เข้าไงอย่างที่ว่าเสื้อกั๊กกระสุนน่ะมันป้องกันได้
ครับ ครับ ครับ
ตอนหลังก็ยังเก็บเอาไว้เลยสมุดพกมันทะลุสมุดพกเข้าไปนะ
ครับ
เออปรากฏว่าจุ่มอยู่ที่สมุดพก
อืม
สมุดพกเล่มนั้นก็ยังเก็บเอาไว้
สมุดพกช่วยชีวิต
เออ
<laughs> คุณดวงคนจะรอดดิอะไรก็รอดหมดเลยนะ
ใช
โอ่
นี่แหละต้องบอกว่าดวงมันจะต้องเป็นทหาร
้ ครับ
ตลอดไปไงแล้วเราก่อนไปรบทุกครั้งที่ก็จะไปไหว้ เด็กพ่อรอห้าที่โรงเรียนร้อยนะตรงศาลาวงกลมเก่า ไปไหว้ศาลหลักเมือง นะ ไปไหว้ ในวังพระแก้วมรกต นะแต่ไหว้ข้างนอกว่า
ครับ
ผมอาสาไปรบเนี่ย ตายไม่เป็นไรครับ เป็นเกียรติ แต่อย่าให้พิการ เจออะไรไม่เป็นไร ถ้ารบมีบาดเจ็บก็ไม่เป็นไรอย่าให้ถึงพิการ ประมาณตอนนั้นก็บาดเจ็บ นะวันนั้นก็เรียกว่า ทั้งหน้ากับ ตัว แต่ไม่เข้าเยอะ ก็ พี่ก็บอกอ่ะ ก็บอกพี่เดี๋ยวคืนนี้ผมอยู่เป็นเพื่อนพี่คืนหนึ่ง ก็เอากำลังไปวาง หน้าแนวเหมือนเดิม แล้วลุงขึ้นก็กลับ ส่วนหลัง ลงมานายก็ก็เลี้ยงเหล้าอย่างดีอ่า
ไปทำภารกิจสำเร็จ
แล้วก็อย่างเงี้ยชีวิต นั่นก็ครั้งหนึ่งปีหนึ่งห้า ข้างหน้าก็เข้าตีก็เหมือนกันปืนใหญ่ก็ขยับตาม แต่นี่มีหกกองพันแล้วเนี่ย ก็สลับกัน ขึ้น เราอยู่ข้างล่างก็คอยฟังติดตาม โอเคสถานการณ์ไม่รุนแรงอะไร มีรุนแรงเมื่อไหร่ปั๊บ เราก็ต้องขึ้น พออ้าวเฮ้ยกำลังหนัก เสร็จขึ้นไปดูดิ เราก็จะไปนอนที่ฐาน ไปอยู่กับเพื่อนนะ ไปนอน ที่ฐานเพื่อน ก็นั่งกินเหล้ากันก็ คืนน้องคืนก็ลงก็ไม่มีอะไร พอเขาเข้าตีเราก็ดูติดตามสถานการณ์ ก็ไม่มีอะไร พอไปถึงกมสี่แปดตอนนี้โดนยันอย่างหนัก ตอนนี้ก็ตายเยอะนะเข้าตี พันสิบสามพันสิบสี่ หกสองหนึ่งหกสองสองเอ้ยหกสองเจ็ด หกหนึ่งศูนย์ เอ ตอนนั้นเป็น เอ ละ บี ซี หกศูนย์หนึ่ง เอ หกศูนย์ หนึ่ง บี ก็ตีไม่สำเร็จ มาเลยทีนี้นายพลวังเปา มากับนายเทพ มาที่บก เขาบอกก็ เลยเอ้ยเสร็จ เข้าไปรับรู้สถานการณ์ด้วย เราก็ไปฟัง นายพลวังเปามาถึงชี้แผนที่ ยึดอัตตปือ ตีลงมา ลงห้วยทราย และตี ต้องทำให้สำเร็จ ตอนนั้นจำได้น่าจะประมาณ ตุลาหรือต้นพฤศจิกา บอกต้องยึดให้ได้เพราะว่าจะมีการเจรจาสงบศึก และพื้นที่ปากซองเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ ต้องยึดให้ได้ถึงจะเจรจาได้ เข้าตี เยอะมากตอนนั้นสลับตีไม่สำเร็จทักที นายพลวังเปามาถึง ลงหลังแนวข้าศึก ตอนนั้นก็มีกรม จัดเป็นรูปกลมละ กลมสี่ศูนย์หนึ่ง นะ ผบ.กรมก็ชื่อโค้ดเสือดำ นี่ นำกำลังเอาชีนกไปลง จะต้องมีคนไปทำ landing zone หัวหน้าสอนก็ชี้ เสร็จ ครับ รับภารกิจนี้ ในแผนที่แดงเถือกเลย สั่งต่อหน้าคนอื่นเลย
ครับ
ชี้มาที่เรา เอ๊ะกู นึกในใจนะกูเป็นรองผอร้อยบกนะกูไม่ได้เป็นทหารแนวหน้านะนึกในใจนะนายทำไมมาสั่ง แต่ก็ครับ <laughs> ด้วยความเป็นทหารนะนะครับไปก่อนแล้วว่ากู แต่เรารู้ถ้าเราไปเนี่ยลูกน้องเราพร้อมไปหมด ครับอืม ก็ เลิกประชุม เรามารู้ทีหลังว่า ผู้การกรมบอกไม่เห็นด้วย ตั้งตรงนี้ หาลาบไปพันหนึ่งพันสอง อยู่ข้างล่างเอาสองหนึ่งสองเจ็ดขึ้นมา กำลังคุยกันไอ้ ลูกยาวมันก็ลงแปด แซด
สวัสดีครับผม โอ วี พี ครับวันนี้ผมมาอยู่กับพี่อ้วนและพี่สอนสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้องขอบคุณมากเลยที่มาติดตั้งเครื่องกรองน้ำดีๆให้บ้านผมก่อนอื่นเลยนะครับหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วผมขอถามนิดนึง
ค่ะ
เครื่องกรองน้ำตัวนี้เป็นของพี่สองคนเองใช่ไหม
ใช่
ครับผม
แล้ว ทำไมเครื่องกรองน้ำตัวนี้ถึงเจาะจงติดให้บ้านผมมันมีความพิเศษกว่าตัวอื่นยังไงฮะ
อ่าเครื่องกรองน้ำอันนี้มันสามารถขจัดโคลนกลิ่น แล้วก็บางทีเราอาบน้ำเราจะรู้สึกคันตัวแต่พอติดตั้งเครื่องเขาเรียกกรองดักหน้ามากดักตะกอนดักกลิ่น
ครับ
อ่ามันจะทำให้น้ำเราใสสะอาด
แล้วราคาติดตั้งชุดนี้กี่หมื่นนะ
ปกติมันหมื่นสองแปดร้อยบาทแต่ถ้ามาจากรายการพี่โอ๊ค
ครับ
วี ไอ พี เราจะติดให้ในราคาหกพันแปดร้อยบาท
หกพันแปดร้อยบาท
ใช่
โอ้โหเหมือนได้ฟรี
ใช่
แล้วท่านผู้ชมฮะถ้าเกิดมาจากรายการผมขออย่างหนึ่งได้ไหม ฟรีค่าติดตั้งได้ไหมค่าแรง
ได้ค่ะฟรีค่าติดตั้ง
ฟรีค่าแรง นะในบริเวณ
อ่าไม่เกินสองร้อยโล
จากนครสวรรค์นะครับสิงห์บุรีอุทัยสุพรรณ
จากนครสวรรค์
ได้หมดครับ
ใช่
ขึ้นไปทางเหนือ
ใช่
ไม่เกินสองร้อยโล
ไม่เกินสองร้อยโล
แต่ถ้าเกิดว่าเป็น เอฟ ซี ที่ชมรายการผมแล้วอยู่จังหวัดไกลๆก็ไปได้หมด
ได้หมดทั่วประเทศ
ได้หมด
เพียงแต่ว่าขอค่าน้ำมันให้หน่อยนะครับ
ขอค่าน้ำมันหน่อยนึกว่าสงสาร
ครับสุดท้ายนี้ครับผมก็ต้องขอบคุณพี่อ้วนแล้วก็พี่สอนด้วย
ใช่
ที่มาติดตั้งให้บ้านผมวันนี้นะครับแล้วก็ราคาถูกมากๆเลยท่านผู้ชมครับถ้าสนใจก็ติดต่อไปที่เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนี้เบอร์พี่อ้วนแล้วก็เบอร์ของพี่สอนนะครับแล้วก็บอกมาว่าจากรายการ
ใช่ ใช่
โอ วี พี ติดต่อมาได้เลย
ใช่ค่ะ
ติดตั้งฟรีทั่วราชอาณาจักรนะครับ
ใช่
สุดท้ายนี้อยากจะบอกว่าด้วย
ด้วยประสบการณ์
ด้วยประสบการณ์
ประสบการณ์
ยี่สิบ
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 ปี
ปี
เราจึงคัดสรรสิ่งดีๆให้กับคุณครับ
เราจึงคัดสรรสิ่งที่ดีให้กับคุณ
สวัสดีครับผม โอ วี พี ครับวันนี้ผมก็มีสินค้าดีๆมาแนะนำนะครับเป็นผลิตภัณฑ์กาแฟจากศิลปินร็อกยุค เก้าสิบ ที่เรารู้จักกันดีนะครับกาแฟบิลลี่เข้มของศิลปินบิลลี่โอแกนนั่นเองครับมันก็มีสองแบบนะครับแบบ smooth กับแบบ strong นะครับวันนี้คุณแม่ทานแบบ smooth รู้สึกยังไงครับหลังจากทานแล้ว
ก็รสชาติกลมกล่อมดีนะคะ ก็สำหรับเราสูงอายุแล้วก็ มันจะนุ่มนวลอะทานแล้วแบบเออสดชื่นค่ะ
แล้วแบบ strong ฮะที่พี่น้ำทานเป็นยังไงครับ
ทานแล้วรู้สึกถึงความเข้มข้น
ครับ
แล้วก็ดูสุขุม เหมาะสำหรับผมที่เป็นวิศวกรเวลาทำงานเราต้องการใช้สมอง
ครับ
และผมต้องดื่มทั้งวัน
อ่าฮะ
อันเนี้ยเหมาะเลยครับ
เพื่อนๆที่สนใจอยากจะสั่งซื้อกาแฟบิลลี่เข้มนะครับในแบบ smooth และแบบ strong สองแบบนี้ไปทานนะครับก็สั่งซื้อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ ของพี่บิลลี่เลยที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับหนึ่งกระปุกหนึ่งร้อยกรัมราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทไม่แพงเลยนะครับแล้วก็ชงได้หลายวันหลายแก้วเลยอย่าลืมทักไปหาพี่บิลลี่ทาง ไอ ดี ไลน์ นี้ได้เลยนะครับส่วนผมวันนี้ต้องบอกเลยว่า กาแฟบิลลี่เข้มนั้นเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม
เอาอะไรมาแลกก็ไม่